ข่าวที่เป็นข่าว ความเห็นที่เสรี มุมมองที่แตกต่าง จาก แอล เอ สู่ประเทศไทย และอีกร้อยกว่าประเทศทั่วโลก ที่นี่ The seventy-seventh Report โดยบรรลือสอนบาลี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับผมบรรลือสอนบลีอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากลอสแอนเจลิสครับในรายงานของ The เจ็ดสิบเจ็ด Report ครับ เป็นความร่วมมือระหว่าง The เจ็ดสิบเจ็ด Report ร่วมกับ The Asian Pacific News ครับ วันนี้เราจะข้ามไปที่ประเทศไทยครับ มีความเคลื่อนไหวพัฒนาการครั้งสำคัญในเรื่องของการเมืองไทยที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งครับ ก็คือการชุมนุม ประท้วงนะฮะเพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงระบอบการ เปลี่ยนแปลงการการปกครองนะครับ ระบอบประชาธิปไตยให้มีความสมบูรณ์แบบเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็มีหลายพัฒนาการที่เกิดขึ้นในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ แต่ จุดที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือการชุมนุมประท้วงใหญ่เมื่อคืนนี้ที่ ราชดำเนินนะครับ ซึ่งเข้าใจว่ามีคนมาร่วมทั้งหมดมากกว่า หนึ่งหมื่น คนครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนิสิตนักศึกษานะฮะ แล้วก็มีประชาชนนะครับ ที่น่าสนใจก็คือว่าการม็อบการจัดม็อบครั้งนี้นะฮะ หรือว่าการชุมนุมประท้วงครั้งนี้นะครับ เป็นม็อบที่มีความแตกต่างจาก ที่เคยเห็นทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับ เพราะว่ามีสีสันนะครับ มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ เป็นแนวทางที่แปลก เป็นวิธีการที่แปลกนะครับ ไม่น่าเบื่อนะครับ มีทั้งในเรื่องของความบันเทิง มีทั้งในเรื่องของการล้อเลียนนะครับ แต่ว่าไม่มีความรุนแรงนะครับ ก็เราจะไปดูกันว่าเขามีความกลุ่มนักเรียนนักศึกษาพวกนี้นะฮะ มีข้อเรียกร้องอะไรบ้างนะครับ หลักๆก็คือว่าในเบื้องต้นนะครับ ก็คือว่าขอให้มีการเปลี่ยน มีการแก้ไขนะครับ จากเหตุเริ่มต้นก็คือว่ามันมีการคุกคามนะครับของภาครัฐนะครับ ก็ขอประชาชนนี่ก็คือขออย่าให้มีการคุกคามนะครับ แล้วก็ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญบางส่วนนะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือว่าในเรื่องของ ที่มาของสที่มาของสวนะครับ ก็ แต่ไคลแม็กซ์ที่สุดก็คือว่า หมวดที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์นะฮะ หลายฝ่าย พูดกันนะฮะในกลุ่มของการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ว่าต้นเหตุของปัญหานะครับในครั้งนี้ก็คือว่า เป็นเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับ การเมืองในหลายวาระ ก็มีความพยายามของเด็กๆน้องๆนักเรียนนักศึกษาในกลุ่มนี้นะครับที่เคลื่อนไหวนะครับมีข้อเรียกร้องทั้งหมดสิบข้อนะครับ เราจะมาดูว่าความเป็นไปได้แล้วก็พัฒนาการล่าสุดเนี่ยมันเป็นยังไง ผมมีแขกนะครับรับเชิญร่วมในรายการนะครับเป็น อดีต ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ Post Today นะครับที่กรุงเทพมหานครและปัจจุบันนี้ก็อาจทำหน้าที่เป็นคอลัมนิสต์ให้กับเว็บไซต์ The Matter นะครับชื่อคุณสุภชาติเล็บนาคไม่ทราบอยู่ในสายไหมครับ สวัสดีครับลูกหมีครับ
ครับ
ลูกหมีได้ยินไหมครับ
ครับสวัสดีครับมาเลยครับได้ยินครับ
โอเค ช่วยลำดับเหตุการณ์ให้ฟังนิดหนึ่งครับว่าเมื่อคืนนี้มันเป็นยังไงครับเพราะว่าคนไทยที่อยู่ในอเมริกาในลอสแอนเจลิสเนี่ยนะครับ ก็ดูแต่ข้อมูลข่าวสารที่มาจากทางเว็บไซต์มันไม่ได้เห็นภาพที่แท้จริงอะนะครับไม่รู้บรรยากาศที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นยังไงดูแล้ว
ครับ
การเคลื่อนไหวการเรียกร้องของนักศึกษาเนี่ยมันมีความสมเหตุสมผลไหมมันมีบรรยากาศอะไรที่สื่อเนี่ยไม่ได้รายงานนะฮะหรือว่าเราไม่ได้เห็นจากในเว็บไซต์ไม่ได้เห็นจากทีวีไม่ได้เห็นจากการรายงานของเว็บต่างๆมีมีมีอะไรที่เราจะเพิ่มเติมไหมครับ
คือเท้าเท้าความนิดนึงนะครับคือผมเนี่ยผ่าน ผ่านการชุมนุมทางการเมืองหลายรอบเหมือนกันตั้งแต่ตั้งแต่เสื้อแดงเมื่อปีห้าสองห้าสามแล้วก็กปปสเมื่อปีห้าห้าหกห้าเจ็ด
ครับ
เออครั้งนี้เราเห็นความเปลี่ยนแปลงสำคัญเลยก็คือพอเขานัดรวมพลใหญ่เนี่ยปกติเราจะเห็นว่ามันมีรถบัสมันมีรถตู้พาคนชุมนุมมาจากที่ต่างๆ
ครับ
เอ่อถ้าเป็นถ้าเป็นคนเสื้อแดงก็อาจจะมีจากจากทางเหนือทางอีสานทางรอบๆนอกของกทมบ้างหรือว่าทาง
ครับ
ถ้ากปสก็เป็นทางภาคใต้จะเป็นส่วนใหญ่แต่ครั้งเนี้ยเราเห็นว่าทุกคนมากันเองทุกคนก็คือเวลาเราตอนเนี้ยที่ราชดำเนินที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยไปสะดวกมากคือลงรถไฟฟ้าสถานีสามยอดแล้วเดินไปอีกหน่อยเนี่ยก็จะก็จะไปถึงที่ชุมนุมได้ทีนี้สักประมาณบ่ายช่วงบ่ายเนี่ยครับเราเห็นเลยว่าโอ้โหทุกคนคือนั่งรถไฟฟ้ามาเด็กๆทั้งนั้น ผมเนี่ยอายุสามสิบเอ็ดปีนี้แต่ว่าคนที่ไปชุมนุมเนี่ย เราเห็นตั้งแต่สิบหก สิบเจ็ด เอ่อไปจนถึงยี่สิบต้นๆยี่สิบกลางๆเนี่ยเยอะมาก
ครับ
แล้วก็เมื่อวานเนี่ยเผอิญผมมีโอกาสไปช่วยทีมทีมข่าวของหนังสือพิมพ์ Washington Post นะฮะ เอ่อในการติดตามความเคลื่อนไหวของผู้ชุมนุมไปไปไปดูปฏิกิริยาจากจากผู้ชุมนุมก็น่าสนใจว่าเราตอนแรกๆที่เราไปเนี่ยประมาณสี่ห้าสี่สี่โมงเย็นเนี่ยเราหาคนที่อายุประมาณยี่สิบกลางๆเนี่ยค่อนข้างยากเพราะส่วนใหญ่ต่ำกว่ายี่สิบหมดเลยแสดงว่าเป็นเด็กมัธยมเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ
แล้วก็ เอ่อที่น่าสนใจก็คือก็คือคำตอบของเขาเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเขาเคยไปชุมนุมกปปสกับที่บ้านกับพ่อกับแม่ตอนนั้นเขาอายุเจ็ดแปดขวบตอนนี้เขามาเนี่ยสิบห้าขวบสิบหกขวบเนี่ย สิบ สิบหกปีเนี่ยเขามากันเองแล้วก็เขารู้สึกทนไม่ไหวจริงๆอีกส่วนหนึ่งก็คือที่ผมเห็นชัดของเมื่อวานนี้ก็คือ
อืม
มันมี คนเสื้อแดงจำนวนมากที่ที่กลับไปรียูเนียนกัน
อืม
ก็คือ ก็คือคนเสื้อแดงเนี่ย เอ่อไม่ได้มีความเคลื่อนไหวไม่ได้มีอะไรจะถูกปิดหรือว่าแกนนำอาจจะไม่ไม่ได้มีแล้วไม่ได้มีการการเคลื่อนไหวของเสื้อแดงเนี่ยมานานมากแล้วเมื่อวานเขาก็ได้โอกาสรวมตัวกัน
อืม อืม
แล้วก็ครื้นเครงมากฮะก็คือตรงกลางเนี่ยถ้าถ้าถ้าคุณบรรลือเห็นในในในภาพภาพข่าวเนี่ย
อืม ครับ
เอ่อตอนแรกเนี่ย อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและก็ถนนราชดำเนินเนี่ยยังไม่ถูกปิดตำรวจเนี่ยพยายามจะให้ชุมนุมกันบนทางเท้าเท่านั้น
ครับ ครับ
แล้วถ้าคนมันเข้ามามากๆก็ปิดฝั่งขาเข้าคือฝั่งทางหน้าศึกษาพันธ์เนี่ยก่อน
ครับ
แล้วก็สักพักก็คือปิดทางถนนราชดำเนินยาวไปถึงแยกคอกวัวตอนแรกๆเนี่ย เราเราเราเห็นเลยว่าเออ มันมีส่วนผสมทั้งคนเสื้อแดงและก็ทั้งน้องๆที่เป็นเด็กๆเยาวชน
ครับ
แต่ว่าพอสักพักหนึ่งพอพอเริ่มแดดร่มลมตกมากขึ้นเด็กเข้ามามากขึ้นเนี่ย
อืม
ถนนราชดำเนินทั้งสายเนี่ยตรงกลางที่เป็นที่เป็น ถนนที่เป็น
อืม
ที่เราเห็นคนนั่งชุมนุมกันเนี่ยก็คือเป็นน้องๆเด็กๆเยาวชนเป็นน้องๆนักศึกษา แล้วก็เป็นวัยรุ่นเนี่ยเกือบทั้งหมดเลยแล้วก็รอบนอกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเสื้อแดงที่จะมาจับกลุ่มมารียูเนียนกัน
ขาดจังหวะนิดหนึ่ง
แล้วก็
คนเสื้อแดงนี่มาได้ยังไงครับ
ผมผมผมก็สงสัยเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกเราเราเราคิดว่าคนเสื้อแดงน่าจะน่าจะเออน่าจะอาจจะอยู่นอกวงอาจจะอยู่ถอยหลังอาจจะอยู่ข้างหลังคอยให้กำลังใจอย่างเดียวแล้วก็ไม่กล้าเข้ามามากเพราะว่ากลัวแบบเออพลังคือมันมันมีมันมีการ
ครับ ครับ อืม
discuss กันเยอะนะครับก่อนหน้านี้ว่า
อืม
คนเสื้อแดงควรจะเข้ามาไหมภาพของการนักศึกษาจะเสียจะเสียไหมอะไรเงี้ยแต่พอปฏิกิริยาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่หลังวันที่สิบสิงหาคมที่ธรรมศาสตร์แล้วก็เริ่มมีการจับกุมเอ่อมีการพยายามที่จะไป
อืม
รวมตัวกันหน้าหอพักนักศึกษาเพื่อจะเพื่อจะจัดการกับแกนนำเพื่อจะจับกุมอะไรฮะ
ทุกครั้งเนี่ย
เอ่อคุย
ทุกครั้งที่มันมีการชุมนุมประท้วงเนี่ยนะมันจะมีการพูดถึงเรื่องของพลังบริสุทธิ์นะฮะพลังบริสุทธิ์ว่ามันมีม็อบที่ถูก
ครับ ครับ อ่ะ
ชักจูงมาม็อบเสียตังค์ใช่ไหมฮะ
ครับ
ม็อบเติมเงินอะไรอย่างเงี้ยลักษณะแบบเนี้ยในกรณีของนักศึกษากลุ่มนี้เนี่ยที่ เมื่อคืนเนี่ยเท่าที่เราเห็นเนี่ยนะ
ครับ
เราประเมินว่าเจตนารมณ์ของคนที่มาเนี่ยนะฮะเขามาด้วยพลังบริสุทธิ์หรือเปล่าหรือว่ามีการชักจูงหรือว่ามีการ organize จาก พรรคการเมืองเหมือนกับที่ พรรคเหมือนกับที่รัฐบาลพูดถึงนะฮะมีคนในพรรคในในรัฐบาลพูดถึงว่า อาจจะเป็นเพราะว่ามี พรรคการเมืองหนุนหลังพรรคฝ่ายค้านหนุนหลังนั่นนี่อะไรเงี้ยมันมันมีความเป็นไปได้ไหมครับหรือว่าเป็นการ organize กันแบบหลวมๆแล้วก็เกิดขึ้นมาได้ด้วยตัวมันเองหรือยังไงครับ
มากเลยครับเห็นชัดมากเลยครับว่ามันไม่มีไม่มีใครจัดใครมาทุกคนทุกคนเดินมากันเองเดินทางมากันเองขึ้นเรือมา
อืม ครับ
ลงที่ผ่านฟ้าบ้างลงรถไฟฟ้าบ้าง
ครับ
เอ่อแล้วก็ เอ่อประเด็นที่พูดถึงในในเวทีก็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 หลากหลายมาก คือไม่ได้มีการ organize ไม่ได้มีการจัด sequence ใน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 บนเวทีเลยก็คือมีทั้งผู้นำแรงงาน มีทั้งน้องๆนักศึกษาจากจากทั่วประเทศ มีกลุ่มนักเรียนที่มาพูด
อืม
มีกลุ่มแอล
ฮะ
จี บี ที มาพูด ฉะนั้นเนี่ย แทบจะไม่ได้แทบจะไม่ได้มีการ organize โดยพรรคการเมืองหรือเราเราไม่เห็นความความที่แบบเป็นเป็นแบบมืออาชีพเหมือนสมัยก่อนที่แบบว่าเออจะต้องมีคนนี้มาเป็นแม่เหล็กนะจะต้องนำอย่างนี้นะ
อืม
อันนี้คือหลากหลายมากและก็คือ
สิ่งสิ่ง
ที่ที่ที่เรา
สิ่งที่มันน่าทึ่งมากที่สุดก็คือว่า ไอการชุมนุมประท้วงครั้งนี้นะมันเหมือนกับว่ามัน coordinate มันเกิดขึ้นพร้อมๆกันในหลายพื้นที่นะฮะในประเทศไทยแต่ว่ามันก็เริ่มต้นมันเป็นเหมือนกับมันเป็นขบวนการที่ ที่เกิดขึ้นทั่วโลกด้วยอย่างในในอเมริกาที่เราเห็นเนี่ยมันเริ่มต้นจากมันมี Black Lives Matter ใช่ไหมฮะแล้วสมมติมันก็ลามไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นการเซตตัวอย่างหรือเปล่าว่าการขับเคลื่อนหรือว่าการการเคลื่อนไหวของกลุ่มเยาวชนคนหนุ่มคนสาวนะเพื่อเรียกร้องอะไรบางอย่างที่เขาคิดว่ามันไม่ถูกต้องในสังคม คิดว่าคิดว่ามันมีส่วนมันมีอิทธิพลต่อกันหรือเปล่า
มีครับมีครับผมผมผมเห็นอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อคนพูดถึงฮ่องกงมาก
ครับ
ก่อนหน้านี้เออมันมีการเคลื่อนไหวเราสามารถออกมาได้เออ
นั่นก็ด้วยเหมือนกัน ครับ
ว่าสามารถออกมาได้แล้วก็ยิ่งออกมาเยอะเท่าไหร่ยิ่งดียิ่งสะท้อนให้เห็นว่าเออมัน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 เหนียวแน่นในสหรัฐอเมริกาผมคิดว่าก็เป็นก็มีก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันก็คือ
ครับ
เออมันไม่มีอะไรที่จะต้องกลัว
ครับ
อีกต่อไปแล้วถ้าเรามากันเยอะๆจริงๆแต่ว่า ของของเราเนี่ยก็ยังมีข้อกังวลอย่างหนึ่งก็คือประเด็นที่เขาผลักเนี่ย มันไปได้ยากมาก
ครับ
แล้ว แล้วมันด้วยความที่มันเป็นการจัดการหลวมๆเอ่อมันก็เลยมีบางบางกลุ่มก็ข้อเรียกร้องก็ต่างกัน
ครับ
มุมมองแต่ละอย่างก็จะต่างกันแล้วการที่จะผลักไปข้างหน้าโดยที่ชุมนุมแบบแฟลชม็อบอย่างเงี้ยไม่ได้ยืดเยื้ออย่างเงี้ยไปเช้าเย็นกลับไปเช้าเย็นกลับเนี่ย
ครับ ครับ
เอ่อมันก็มีข้อกังวลว่ามันจะไปต่อได้อีกนานแค่ไหนแล้วถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยถ้าฝั่งรัฐบาลไม่ทำอะไรเลยยังยังอยู่นิ่งเฉยอย่างนี้เนี่ยมันจะไปต่อยังไงอันนี้ก็เป็นข้อกังวลที่ที่เขามองอยู่ครับ
ครับ นี่นี่นี่คือคำถามนี่คือข้อสงสัยของหลายคนนะครับที่อยากจะรู้ว่ามันจะจบกันได้ยังไงมันจะไปได้ถึงขนาดไหนเพราะว่าหนึ่งขบวนการของนักศึกษาในครั้งนี้นะฮะอย่างที่คุณลูกหมีพูดนะฮะมันมันไม่ได้เป็นการแบบ
ครับ
organize กันแบบเหมือนกับ ม็อบทุกๆครั้งใช่ไหมฮะแต่ว่ามันหลวมๆมากแล้วที่สำคัญก็คือว่าข้อเรียกร้องบางข้อเนี่ยนะครับอย่างสิบข้อที่คุณเพนกวินนะฮะหรือว่าที่กลุ่มปลดแอกนะฮะพูด
ครับ
ล่าสุดเนี่ยนะครั้งล่าสุดเนี่ยสิบข้อเนี่ยนะฮะซึ่งมันเป็น
ครับ
มันเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะละเอียดมากนะฮะถามว่ามันมีความเป็นไปมันมีความถูกต้องไหมมันมีมันมัน
ครับ
มัน มันเป็นยังไงมันมันมีความเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะมันก็เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากซึ่งก็อาจจะเป็นไปไม่ได้อีกเหมือนกันคุณคุณลูกหมีคิดว่าตรงจุดนี้เนี่ยมันจะไปถึงตรงนั้นไหม
เอ่อถ้ามองตอนนี้นะฮะผมคิดว่าสามข้อก็ยังก็ยังก็ยังเป็นไปได้ยากอยู่
ครับ
คือมันมีมันมีช่องทางบอกว่าโอเคเดี๋ยวยอมก็ได้ยอมฟังความคิดเห็นก็ได้ซึ่งมันมันถ้ามองในมุมนักศึกษามันก็คือการถ่วงเวลาใช่ไหมฮะฟังความคิดเห็นมันก็เรื่อยๆกว่าจะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งใช้ช่องทางสภามันก็ลากยาวไปอีกเหมือนกัน
ใช่ ใช่
ที่สำคัญคือรัฐธรรมนูญเนี่ยแก้ยากมาก
ครับ
แก้รัฐธรรมนูญฉบับสองห้าหกศูนย์เนี่ยต้องใช้เสียงสวหนึ่งในสามบวกแล้วก็หมายถึงว่าต้องต้องมีเสียงอย่างน้อยครึ่งของรัฐสภาทั้งหมดก็คือถ้ามีเจ็ดร้อยห้าสิบก็ใช้สามร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็สวอีกหนึ่งในสามต้องมีฝ่ายค้านอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องหา consensus ว่าโอเคทุกคนเห็นตรงกันจริงๆว่าจะแก้ แล้วพอจะแก้เนี่ยแก้ยังไงนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง
ครับ ครับ
คือคือมันเริ่มมีข่าวแล้วว่าโอเคถ้าคนเยอะจริงๆจะยอมให้แก้จะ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 เออฝ่ายรัฐบาลสั่งสวสั่งก็ได้แหละจะยอมให้แก้แต่ว่าประเด็นก็คือถ้ายอมให้แก้แล้วเนี่ยแก้อะไรบ้างนี่ก็เป็นก็เป็นก็เป็นคำถามสำคัญอีกว่าจะแก้ได้ถึงไหน
อืม อืม แก้รัฐธรรมนูญ
ซึ่งมันจะ ต่อรองกันอีกเยอะ
แก้รัฐธรรมนูญยุบสภาหยุดคุกคามอันไหนบ้างที่มันมีความเป็นไปได้เนี่ย
น่าจะต้องแก้รัฐธรรมนูญก่อนนะถ้ายุบสภาในวันนี้วันพรุ่งนี้เลยเนี่ยโดยที่ไม่แก้รัฐธรรมนูญก็สุดท้ายมันก็จะกลับมาแบบเดิมแล้วก็ลงมาที่ที่ถนนอยู่แบบเดิม
ครับ ดูท่าทางเกมนี้จะยาวนานไหม
ฉะนั้น
คิดว่า
อยากคือคือถ้าฟังฝั่งผู้ชุมนุมเนี่ยเขาอยากให้ตัดเรื่องสวสองร้อยห้าสิบคนออกก่อน
ครับ
เขาบอกว่าภายในเดือนกันยาเดือนตุลาคมเนี่ย จะต้องไม่มีสวซึ่งอันเนี้ยผมว่าเขามองในในในฐานะที่ realistic ที่สุดก็คือให้สวมีอยู่ก็จริงแต่ว่าให้ให้เป็นไปในทางที่แบบเป็นเหมือนกับปิดสวิตช์สวครับก็คือไม่ไม่สามารถจะแสดงความเห็นไม่สามารถจะโหวตอะไรที่
ครับ
against กับฝั่งฝั่งของสสได้
ครับ
ฉะนั้นผมว่ามันจะต้องเริ่มมาจากตรงนี้ก่อนแต่มันจะไม่เร็วฮะ
อืม
มันจะลากยาวไปอีกน้อยปีหนึ่งแน่ แต่ว่าผมว่ามันเป็นมันเป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญก็คือก่อนหน้านี้เราเราเคยคิดกันว่ารัฐธรรมนูญเนี้ย ด้วยสภาพการเมืองแบบนี้ด้วยล็อกอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถแก้ได้เลยแต่ตอนนี้ทุกคนพูดตรงกันหมดว่าจะต้องแก้รัฐธรรมนูญจะต้องเริ่มจากสวเราเราเราพอเห็นทางเริ่มแล้วว่ามันจะเริ่มจากตรงไหน ซึ่งก็เป็นผมว่าเป็นเป็นปรากฏการณ์ที่ที่ที่น่าจะทำให้ให้การเมืองมันมันมันไปต่อได้มากขึ้นไม่ต้องติดล็อกเหมือนเดิม
คุณณัฐพรโตประยูร คุณเสรีสุวรรณภานนท์
ครับ
นายแพทย์พลเดชปิ่นประทีป
ครับ ครับ
อาจารย์เสรีวงษ์มณฑา
ครับ
นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมนี่คือส่วนหนึ่งซึ่งเหมือนกับเป็นทัพหน้าที่กันชนอยู่ณเวลานี้แล้วผมฟังจากกระแสจากกระแสเสียงผมฟังจากน้ำเสียงเนี่ย
ใช่ครับ
มันดูเหมือนกับว่าไม่มีการคอมโพรไมซ์จะไม่มีการเจรจากันได้เลยโดยเฉพาะคลิปที่หมอวรงค์พูดล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับก็
อืม ครับ
เป็นการมันมีถึงขนาดว่าจะมีการปลุก ระดมคนกลุ่ม
อืม
วัยกลางคนก็คือวัยประมาณ
ครับ
ห้าสิบคนอายุประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เนี่ยให้ลุกขึ้นมาต่อสู้กับกลุ่มเด็กพวกนี้ นะ
ครับ
โดยใช้ sentimental ที่บอกว่า เด็กๆเนี่ยดูถูกนะฮะริดรอนสิทธิ
ครับ
ผู้ใหญ่ทั้งๆที่ผู้ใหญ่กลุ่มนี้เนี่ยมีจำนวนมากกว่าแล้วมีกำลังมากกว่า นะฮะมีกำลังมากกว่าพร้อมทั้งด้านการเงินพร้อมทั้งด้านความรู้การศึกษาพร้อมทั้งประสบการณ์แต่ถูกริดรอนสิทธิถูกเด็กๆเนี่ยดูถูกเหยียดหยามซึ่งเด็กเนี่ยไม่ได้มีความพร้อมอะไรเลยยังขอเงินพ่อแม่กินอยู่ ลักษณะแบบนี้ทีนี้
ครับ
อาจารย์เสรีวงษ์มณฑาก็พูดในทิศทางเดียวกันนะฮะพูดแม้กระทั่งบอกว่า
ครับ
ทหารเนี่ย มีหน้าที่ที่จะต้องปกป้องคือเรียกว่าโปรทหาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าในการเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ยทหารจะต้อง back up ทหารจะต้องให้ความช่วยเหลือ
ครับ
คือมองว่าการเคลื่อนไหวของทหารน่ะ legitimate
ครับ
พอฟังลักษณะแบบนี้เนี่ยค่อนข้างจะน่าตกใจ ว่ามันน่ะมันไม่น่าจะจบกันได้ง่ายๆเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเขาเรานึกว่ามันจะออกมาในลักษณะที่
ครับ
compromise กันได้ คุยกันด้วยหลักเหตุผลและความเป็นจริงแต่ดูท่าทางลักษณะแบบนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
ข้อมูลพวกนี้เนี่ยมันไปออกในสื่อซึ่งจะว่าไปแล้วมันก็เป็นเหมือนกับสื่อของรัฐบาลก็คือไอ้ช่องทางเนชั่นพวกนี้นะครับเราเราเห็นภาพที่ชัดเจนเลยว่า จะไม่มีการ compromise จะไม่มีการประนีประนอมอย่างแน่นอนนะฮะกลุ่มจากซีกของที่เป็นเรียกว่าฝ่าย conservative
ครับ
มันจะเกิดการชนกันหรือเปล่าเนี่ย
เอ่อก็น่ากังวลครับ
end game มันจะเป็นยังไงเนี่ย
ก็น่ากังวล ส่วนส่วนหนึ่งที่ผมเห็นปรากฏการณ์เมื่อเช้านี้เองนะครับช่วงช่วงเคารพธงชาติหน้าเสาธงเนี่ยโรงเรียนมัธยมหลายแห่งนักเรียนพร้อมกันชูสามนิ้วนะฮะหลัง
ครับ
หลังหลังเคารพธงชาติเสร็จเอ่อแล้วก็มันมันมีเด็กจำนวนมากที่ ถ้าถ้าบอกว่าล้างสมองเนี่ยเขาก็บอกว่าล้างสมองบ้าอะไรดูละครมากไปอันนี้คือฟังมาจากในที่ชุมนุมเนี่ยทุกคนจะพูดอย่างนี้ตรงกันหมด
ครับ ครับ
ทีนี้พอมันไป พอมันเริ่มมีการปลุกเอ่อวัยกลางคนปลุกฝั่ง conservative ขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่น่าจับตาต่อไปนี้ต่อจากนี้ก็คือเราจะ เราจะเห็นว่ามันปลุกขึ้นไหมเนี่ยก็ต้องก็ต้องรอดูรอดูปรากฏการณ์ก่อนแต่ว่าตอนนี้มันยังมองไม่ชัดว่า conservative เดิมกปปสเดิมพันธมิตรเดิมเนี่ย มันจะสามารถปลุกด้วยเรื่องอะไรได้บ้าง
อืม อืม
เพราะว่าตอนตอนที่ ต้องยอมรับว่าม็อบที่ต่อต้านรัฐบาลต่อต้านอำนาจรัฐเนี่ยมันปลุกง่ายกว่าม็อบที่เชียร์รัฐ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อถ้าถ้าถ้าปลุกขึ้นมาเนี่ยมันก็มันก็มันก็น่ากังวลมันก็เป็นข้ออ้างในการรัฐประหารได้
ครับ
ซึ่งผมหลังจากนี้อาทิตย์นี้จะเป็นจะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่เราจะได้เห็นว่า เขาปลุกขึ้นไหมแล้วเขาจะปลุกด้วยวิธีไหน
ครับ
ซึ่งก็น่าสนใจฮะแต่ว่าแต่ว่าถ้ามันชนกันจริงๆเนี่ยผมว่าน่ากลัวเพราะว่าตอนนี้เด็กเยาวชนนักศึกษาเนี่ยมันไปทางไปทางเดียวกับกับการชุมนุมการเคลื่อนไหวเมื่อวาน
สับ อืม ครับ ถ้าเปรียบเทียบสรรพกำลังนะฮะ
ครับ
ของทั้งสองฝ่ายนะครับในซีกของฝ่ายนักศึกษานะฮะฝ่ายเรียกว่าฝ่ายที่เรียกร้องประชาธิปไตยเต็มใบเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งก็คงจะมี กลุ่มนักเรียนนักศึกษาทั่วประเทศ นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีพรรคการเมือง บางพรรค
ครับ
ใช่ไหม สองพรรคเอาชัดๆนะฮะก็คงน่าก็คงจะเป็นพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็พรรคเพื่อไทย
อืม ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะมีกลุ่มของอาจารย์มหาวิทยาลัยซึ่งก็น่าจะได้ประมาณสัก
ครับ
สองในสาม ของจำนวนองค์รวมทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ
และอาจจะมีองค์กรต่างประเทศนะฮะอย่างพวก Human Rights Group ทั้งหลายแหล่ที่เข้ามาสนับสนุน
ครับ ครับ
แล้วก็อาจจะมีสวบางส่วนนะครับซึ่ง ยอมนะฟังดูท่าทีนะดูเหมือนกับว่าจะยอมผ่อนปรนอย่างเช่นคุณวันชัยสอนสิริ
ครับ
นะฮะแล้วก็
ครับ
อาจจะมีพรรคพวกของเขาบางส่วนเนี่ยเข้ามาสนับสนุน จำนวนแค่นี้เนี่ยมันมีเพียงพอไหมที่ จะเข้าไปหักล้างหรือว่าไป คานหรือว่าเพื่อผลักดันเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้ได้
เออไม่พอครับเอ่อถึงถึงจุดหนึ่งถ้าอยากจะให้การเคลื่อนไหวเอ่อมีพลังมากกว่านี้ก็ต้องก็ต้องปลุกคนเสื้อแดงขึ้นมาจริงๆ
ครับ ครับ
เอ่อต้องมีการ
คนคนเสื้อแดงก็เป็นอีกหนึ่ง
ไม่
factor เหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ครับใช่ใช่
ไม่อยากจะใช้คำว่าจับตั้งแต่ว่ามันมันก็มันก็ มันก็ควรจะปลุกพลังของของคนกลุ่มนี้ออกมามากขึ้นเอ่อทำให้การชุมนุมแล้วก็อาจจะต้องฝ่ายที่เป็นนักวิชาการฝ่ายที่เป็นพรรคการเมืองก็อาจจะต้องตกข้อเรียกร้องสามข้อนี้
ครับ
ให้มันเป็นรูปธรรมให้มันสามารถทำได้จริงมีไทม์ไลน์ชัดเจนมากขึ้นเพื่อที่จะนำไปสู่การเจรจาถ้าไม่อยากแตกหักนะครับ
อืม ครับ
ถ้าจะนำไปสู่เจรจาก็ต้องตกให้มันชัดๆขึ้น
โอเค คำถามสุดท้าย
ครับ ครับ
คุณลูกหมีประเมินการชุมนุมประท้วงของนักศึกษา
ครับ
ตั้งแต่วันแรกที่มีการเคลื่อนไหวแล้วก็อีกประมาณหนึ่งร้อยกว่า การชุมนุมประท้วงที่กระจายกันไปทั่วประเทศตามสถาบันศึกษาการศึกษาต่างๆหัวเมืองต่างๆจนกระทั่งไคลแม็กซ์มาถึงเมื่อคืนนี้นะครับพีคที่สุดก็คือเมื่อคืนนี้
ครับ ครับ
มองว่า ประสบความสำเร็จแค่ไหน มาเขาเขาได้อะไรบ้างเขาเขาเขาถึงเขาอาชีพได้ระดับไหนครับ
อย่างนี้นะฮะคือถ้ามองตั้งแต่ปรากฏการณ์ก็คือยุบพรรคอนาคตใหม่ใช่ไหมฮะเดือนกุมภาแล้วก็เราก็ว่างเว้นไปตลอดจนถึงตอนช่วงโควิดแล้วก็อยู่ดีๆก็มาขึ้นในวันที่สิบแปดกรกฎาคมเดือนที่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
หลังจากที่เรื่องที่ระยองเรื่องที่มีการจับนักศึกษาถือป้ายที่ระยองเนี่ย เอ่อก็จะเห็นว่ามันไปไกลมากเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเดือนที่แล้วเนี่ยตอนที่ชุมนุมเดือนกรกฎาคมเนี่ยคนยังไม่มากเท่าไหร่เอ่อถนนราชดำเนินก็อาจจะปิดแค่สองสามเลนไม่ได้ปิดการจราจรแบบสมบูรณ์แบบ เอ่อยังมีคนมาบอกว่าเป็นม็อบมุ้งมิ้ง แต่หลังจากนั้นเนี่ย มันกลายเป็นว่ามันพีคขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าประเด็นมันจะก้าวไปไกลถึงเรื่องสถาบันกษัตริย์แม้ว่าข้อเรียกร้องจะเพิ่มจากสามข้อไปสิบข้อคนก็ยังมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและที่สำคัญก็คือมันสามารถปลุกคนเสื้อแดงกลุ่มคนกลุ่มคนที่เอ่ออาจจะ
อืม
เรียกว่าหายจากเวทีไปนานเนี่ยให้กลับมาใหม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าประสบความสำเร็จอย่างมากก็คือคนมันไม่ได้น้อยลงเลย
อืม
ปกติเนี่ยถ้าเราดูการชุมนุมในอดีตที่ผ่านมานะฮะกปปสหรือก็หรืออะไรก็ดีเนี่ยถ้ามันมีประเด็นขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วมันไม่สามารถไปต่อได้เนี่ยคนมันจะค่อยๆหายไปหายไปไปจนกว่าจะนัดรวมคนใหม่พอนัดรวมคนใหม่รวมกันใหญ่แล้วก็หายไปหายไปหายไปอีกแต่ว่าครั้งเนี้ยมันมากขึ้นเรื่อยๆและหลังจากนี้ผมคิดว่าปรากฏการณ์สำคัญก็คือหลังจากเมื่อวานเนี่ย
อืม อืม อืม
มันจะไปต่างจังหวัดมากขึ้นแล้วพอคนคน คนเห็นว่ามันรวมกันได้มากขนาดนี้เนี่ยเขาก็จะเขาจะเขาก็จะรู้สึกอยากไปมากขึ้นอยากมีส่วนร่วมมากขึ้น
อืม อืม
ซึ่ง มันน่าจะถ้าถ้าถ้าไม่หาทางคอมโพรไมซ์ถ้ายังใช้วิธีเดิมก็คือจับกุมคนต่อไปยังจับแกนนำยังพยายามจะเด็ดหัวยังพยายามจะเอาหมายจับไปให้คดีแรงๆกับแกนนำเนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นว่ามันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ทางรัฐน่าจะน่าจะกังวลแล้วก็น่าจะหาทางที่จะหาทางลงหาทางหาทางเชื่อมสัมพันธ์ให้มากกว่านี้หาทางคอมโพรไมซ์ให้มากกว่านี้
อืม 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 อืม
ครับน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
โอ้ ครับ น่าสนใจครับ
ครับ
เสียดายเวลาหมดละ เราจะ
ครับ
เราจะนัดคุยกันใหม่อีกครั้งนะครับ
ครับได้ครับ
มี มีพัฒนาการใหม่ๆเก็บเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเรานัดคุยกันอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้
ครับ
นะครับ
ได้ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับคุณลูกหมีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ นั่นคืออ่า จะเรียกว่าเป็นผู้สื่อข่าวภาคสนามก็ได้นะครับคือคุณสุภชาติเล็บนาคซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวของอดีตผู้สื่อข่าวของ Post Today แล้วก็ คอลัมนิสต์ของเว็บไซต์ The Matters ก็ติดตามเกาะติดสถานการณ์มาโดยตลอดนะครับแล้วก็มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ มาประมวลแล้วก็มารายงานให้กับ ท่านผู้ชมนะครับ สำหรับคืนนี้ เราคงต้องลากันไปก่อน อาจจะเป็นอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นอีกสองวันข้างหน้าถ้ามีพัฒนาการใหม่ๆเรากลับมาคุยมาติดตามมาวิเคราะห์กันนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
นี่ The seventy-seventh Report โดยบรรลือสอนบาลี